สวัสดีครับ วันนี้จะมาสอนวิธี ตั้งวันที่นะครับ สำหรับนาฬิกาดิจิตอลทั่วไปนะครับผม ที่น้องๆหนูๆนิยมใช้ใส่ บอกก่อนทุกครั้งนะครับผมว่าเวลาจะตั้ง วันที่หรือจะตั้งอะไรสักอย่างของนาฬิกาดิจิตอลทั่วไป ต้องกดให้วินาทีกระพริบนะครับผม กดให้วินาทีกระพริบนะครับ พอวินาทีกระพริบ ซ้ายมือนะครับ กดซ้ายมืออย่างเดียวนะครับ ให้วินาทีกระพริบ พอวินาทีกระพริบให้หยุดนะครับ ให้กดขวามือด้านล่างนะครับผม พอกดขวามือด้านล่าง นาทีกระพริบ กดอีกทีชั่วโมงกระพริบ กดอีกทีเห็นไหมครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้เป็นวันที่นะครับผม ถ้าเกิดวันนี้เป็นวันที่สิบห้าให้กดไปสิบห้านะครับ บอกทุกครั้งนะครับ กดค้างรัวนะครับ กดปล่อย ค่อยๆนะครับ กดค้างจะรัวนะครับสิบห้า เดือน เดือนเก้า บอกทุกครั้งครับ กดค้างจะรัวนะครับ กดปล่อยนะครับ เดือนเก้า โอเคนะครับ ถ้าเกิดเราตั้งวันที่เสร็จ โอเคแล้วนะครับผม เดือนเก้าวันที่สิบห้านะครับ แต่น้องๆก็ถามว่า ข้างบนเป็นตัวอะไร เห็นไหมครับ ถ้าสมมติว่ากดเสร็จปุ๊บกดพอนะครับผม กดพอเลย กด ซ้ายมือด้านล่างเลยเพื่อหยุดนะครับ ที่เราต้องการนะครับ กดดูครับผมว่าจะตรงไหม กดข้างบนเพื่อดูวันที่นะครับ ว่าจะตรงไหม สำหรับน้องๆที่บอกข้างบนตัวนี้เป็นอะไร ตั้งได้ไหม ตั้งได้ครับผม กดทุกครั้งครับ กดให้วินาทีกระพริบนะครับ กดเรื่อยๆนะครับผม จนกว่าวินาทีพริบ แล้วใครที่ไม่เป็นให้ตั้งตลอดนะครับ ตั้งจนกว่าจะเป็นนาฬิกาไม่มีการพังแล้วครับผม พอตั้งเสร็จปุ๊บ เห็นไหมครับ พอกดอีกทีปุ๊บ เห็นไหมครับ กระพริบเล็กๆนะครับ ใช่ อันนี้เป็นวันที่นะครับผม กดนะครับ ขวามือด้านบนเหมือนกัน เห็นไหมครับ ลูกศรกระดิกกระดิกกระดิก ขยับไปนะครับผม เห็นไหมครับ ศุกร์ เสาร์ วันอาทิตย์อยู่ข้างนอกนะครับผม โอเคนะครับ สมมติว่าวันนี้วันพฤหัส โอเคนะครับ พอเราตั้งเสร็จปุ๊บ ให้กด ตรงนี้เหมือนเดิม ซ้ายมือด้านล่างเหมือนเดิม เพื่อจะให้มีการหยุด โอเคครับผม โอเค ชอบคลิปนี้กดถูกใจด้วยนะครับ กดติดตามด้วยนะครับ ถ้าเกิดไม่เข้าใจตรงไหน คอมเมนต์ด้านล่างนะครับ เดี๋ยวจะมาตอบให้ โอเคครับผม ขอบคุณที่รับชม คลิปจนจบครับ